สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
บรรยากาศยามเช้านี้ ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มมา แต่ว่ามืดครึ้มแบบโปรยปรายทั้งคืนนะฮะ โปรยมาเป็นละอองนะฮะ ไม่ใช่โปรยเป็นเม็ดฝนนะ เมื่อเช้าก็มาแบบ <coughs> บนหลังคาดังเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ แล้วก็เงียบกริบไปนะฮะ ไม่รู้ว่าของจริงชุดใหญ่ไฟกระพริบจะมาเมื่อไหร่พี่น้อง <coughs> นะ พื้นแผ่นดิน ท้องนาเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง <laughs> เริ่มเหลือง พื้นแผ่นดินเริ่มระแหงแล้ว เพราะว่าครึ่งเดือนกว่าแล้ว ครึ่งเดือนกว่าได้แล้วที่พายุฝนไม่พัดมาตกทิ้งช่วงไว้นานนะครับ ไม่รู้ว่ากรกฎาจะเป็นอย่างไร เราก็เฝ้าคอยดูนะ อันนี้คือมิถุนายนนะฮะ ยังไม่ถึงกลางเดือนเลยพี่น้อง ก็ขอให้มาเร็วๆเถอะพี่น้อง พายุใหญ่ที่มีข่าว ของกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะมาก็ ขอให้มาเพราะว่า เกษตรกรชาวนาเฝ้ารอทุกวันทุกวันนะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้พี่น้องนะที่ได้ดูได้ชม มาร่วมโมทนาสาธุสะสมบุญกุศลเก็บไว้วันละเล็กวันละน้อยด้วยกันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ